สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับโบ๊ต-ออฟฟิศพระเครื่องที่เปิดศูนย์พระอยู่ที่เมืองทองธานีซึ่งเป็น FC ทางช่อง โบ๊ทได้ไลฟ์สดขายพระแต่นี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมถึงมาเล่นพระสายเมืองนนท์พระสายเมืองนนท์เจ๋งตรงไหน
ครับ
อ่ะ
ก็เป็นความศรัทธา
โบ๊ทเป็นคนที่ไหนก่อน
ผมพื้นเพคือพ่อแม่เป็นคนสุโขทัยแต่ผมเกิดที่ซอยลวดหนามจังหวัดนนท์
ซอยลวดหนามอยู่ตรงไหน
จังหวัดนนท์ครับหลังวัดธินกร ครับ
ไอพี่อยู่วัดบางขวาง
ใช่ครับแล้ว
<laughs> ซอยลวดหนามหลังวัดธินกร
<laughs> ครับ แล้วหลวงลุงผมก็มาได้เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดบางจากนนทบุรี
อ่า
ผมก็ได้มาอยู่กับท่านตั้งแต่เด็ก
อ่า
ใช่ครับมาเป็นก้นกุฏิ
ครับ
คือเรียนที่วัดเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็วัดจะอยู่ติดกับสะพานสูง
อ่า อ่า
ผมก็จะศรัทธากับพวกหลวงปู่เอี่ยมอยู่แล้ว
เป็นเด็กวัดบางจากเฮ้ยวัดบางจากมีพระดีไหม
ใช่ครับก็คือ ก็มีหลวงปู่บุญยังครับสายนนท์
สายนนท์หลวงปู่บุญยัง
ใช่หลวงปู่บุญยังครับ
วัดสาลีโขอะ
ใช่ วัดสาริโขก็หลวงปู่เผือก
หลวงมีไหมมีไหม
มีครับมีหมดเลยครับ
อันนี้นะครับถ้าไม่เหนียวไม่ดัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่อย่าไปเที่ยวสาลีโข
เขาบอกหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดโขครับใช่ครับครับ
วัดโขโอเคอันนี้ พระเมืองอ่ะจับพระจับหูแล้วทำไมถึงมาทำพระก่อนหน้านี้ทำอะไรก่อนเข้าวงสู่วงการ
ก็ทำงานออฟฟิศครับพี่ทำเป็น call center บ้างอยู่บริษัท เป็น PC ในห้าง
ไอ้นี่เป็น call center นะวะ
ใช่ครับ
<laughs> เสียงเรียกตามสาย
แล้วก็ ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็มาทำคือเล่นหาสักอยากแขวนพระ
อ่า
สวยๆสักองค์หนึ่งก็
อ่า
ไม่มีตังค์ก็คือไปขอลุงบอกว่าอยากจะแขวนหลวงปู่เอี่ยมสักองค์หนึ่งอะไรเงี้ยครับเขาก็
อ่า อ่า
บอกว่าเขาก็มีอยู่เขาก็ให้มาเรามาแขวนเราก็อยากจะรู้ว่ารุ่นเนี้ยเป็นยังไงอะไรไงครับก็คือมีปาฏิหาริย์ด้านอะไรบ้างใช่ครับก็พอใช้ไปก็เจอปาฏิหาริย์เยอะหลายอย่างใช่ครับ
อ่า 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 ไปหาอะไรบ้างที่คุยได้เล่าเรื่องสุดๆเลยอะ
ก็น่าจะเคยโดน
ฟันเหรอ
ก็ฟันด้วยยิงด้วยครับก็วัยรุ่นนะครับพี่
คือไม่เหนียวไม่แน่อย่าเที่ยวสาลีโขบางจากก็เหมือนกันใกล้กัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็หลักๆก็จะเล่นหลวงวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเป็นหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่นี้พระในจังหวัดนนท์ที่โนเนมที่สุดเลยที่แบบโอ้โหคนนึกไม่ถึงว่าเจ๋งไง
ในจังหวัดนนท์ครับก็หลวงปู่บุญยังเนี่ยครับวัดบางจาก
ครับ
ก็คือแบบว่า
วัดบางจาก
วัดหลวงปู่บุญยังอาจจะเล่นกันแค่พื้นที่ไงครับพี่ประมาณนั้น
หลวงปู่บุญยังนี้เจ๋งเรื่องไหน
ก็เขาแบบว่าเป็นดังพวกตะกรุดเป่าแล่นพวกเหรียญประจำวันเกิดก็มีปาฏิหาริย์ของคนในหมู่บ้านละแวกนั้นก็จะได้เจอปาฏิหาริย์ค่อนข้างเยอะ
โอเค
ใช่ครับ
อ่ะมีวัดใดบ้างที่ไกลๆวัดบางวัดธีรกรมีเหรียญไหม
แถบนู้นยังไม่ได้ไปไม่ได้เล่นเลยใช่ครับ
อ๋อ เล่นทางปากเกร็ดก่อน
ใช่เล่นทางปากเกร็ดใช่ครับ
ทางอำเภอเมือง
ใช่ครับก็คือเล่นเฉพาะแบบ
ทางหลวงปู่ตีหลวงปู่แย้มยังไม่ไป
ใช่ ใช่หลวงปู่แย้มวัดตะเคียนเราก็มี
ไหน
นี่มีครับเนี่ยหลวงปู่แย้มก็มีรุ่นแรก
เฮ้ย ไหน มีหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับนี่
ใช่ครับรุ่นแรกก็มี
แล้วมีเสือหลวงปู่แย้มไหม
เสือหลวงปู่แย้มก็มีครับก็เคยเล่นเคยอะไรอยู่ใช่ครับ
แล้วไม่ได้วางในตู้
ก็มีอยู่อาจจะมีน้อยใช่ครับแต่ผมจะเป็นเน้นพวกเหรียญ
อ้าว มี
เสือหลวงปู่แย้มมีหลายรุ่นนะครับพี่
อ๋อ ใช่ใช่พี่ใช้อยู่เสือหลวงปู่แย้ม
ใช่ครับ
โอเคใหม่ที่สุดในของจังหวัดนนท์มีพระอะไรใหม่ที่สุดเลย
ใหม่ที่สุดก็เป็นอันนี้ออกวัดโปเกตครับเนื้อทองคำ
อันนี้
วัดโปเกตคือวัดที่
ใกล้ๆกับ
พระรอด วัดติดกับวัดสะพานสูงเลย
ติดกับวัดสะพานสูงเป็นวัดมอญ
ใช่อันนี้เป็นการสร้างแต่เอาหน้าหลวงปู่เอี่ยมมาใส่ด้วย ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำนอกวัด
หลวงปู่เอี่ยมนอกวัดหรือในวัดนอกวัดดังนอกวัดดังๆมีหลายวัดไหม
เยอะมากครับ
เช่น
วัดอินวัดบางจากวัดโปเกตวัดทองคุ้งอะไรเงี้ยคือออกหมดเลยวัดบงวัดบ่อคือจะเอาหน้าหลวงปู่ไปออกหมด
คือถ้าใครไปวัดสะพานสูงไม่ไหวไปนอกวัดพุทธคุณเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ ครับแต่ส่วนมากที่วัดก็จะมีของให้เช่าอยู่ได้นะก็จะมีเหมือนกัน
ของรุ่นใหม่ๆ
ใช่ครับที่เราก็จะมีของเรามีทุกรุ่น
มีทุกรุ่น
ใช่ครับแทบทุกรุ่น
แต่นี้พอพระมันดังพระดังปุ๊บหายากขึ้นไหม
ครับ ก็ยากขึ้นครับราคาก็จะขึ้นอีกเยอะพี่
ราคาขึ้นอีกเยอะ
ใช่ครับ
โอเคแต่นี้บทไลฟ์สดยังไง
ครับ ก็ไลฟ์สดก็วดว่าจะอาทิตย์ละประมาณ2 วัน
วันไหนกับวันไหน
ก็อังคารกับศุกร์บางทีอาจจะมีแจมเสาร์อาทิตย์เป็นนิดนึง
อังคารกับศุกร์ไลฟ์สดผ่านทางช่องไหนอ่ะ
Facebook ครับ
ชื่ออะไรเดี๋ยวเขาเปิดดูหน้าจอหน่อย
วิสรุตเจริญวงศ์ครับ
นี่นะครับเข้าไปดูที่
ครับเฟซนี้
นี่ไลฟ์สดขายอะไรบ้าง
ก็พระเครื่องหลักๆเลยสายนนท์ทั้งหมด
พระ สายนนท์ทั้งหมด
ใช่ประกันแท้แน่นอน
โอเคที่นี่ทำไมกล้ารับประกันเก๊
ก็
จ่าย7 เท่า
7 เท่าเรา
เจ๋งมาจากไหนถามจริงอ่ะ
ศึกษาพี่ศึกษาก่อนสะสมอยู่แล้วใช่ครับถ้าไม่ศึกษาผมก็ไม่กล้ามาเล่นสายนี้ ใช่ครับเราต้องมีสิ่งที่ให้ลูกค้าเห็นว่าเราการันตีได้
ครับแต่นี้เนี่ยไอไปออกใบเซอร์เนี่ยห้ามออกข้ามสมาคมกันนะครับ
ครับ ใช่ต้องออกสมาคม
<laughs> คือถ้าออกข้ามสมาคมนี้มีธรรมดาของสมาคมแต่
ใช่ ใช่ ใช่ครับของสมาคม
ธรรมดาของสมาคมแต่ละสมาคมมุมมองพระไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นหรือเซียนมองพระไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ไม่รู้นะครับบางคนก็อาจจะออกกับพี่คนนี้แล้วสบายใจก็อยากจะออกอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้โบสถ์พระที่นี่ถูกๆสุดองค์เท่าไหร่
ถูกสุดเหรอครับก็หลักพันก็มีพี่หลักประมาณ 2,000
พระจังหวัดนนท์เจ๋งๆเนี่ยหลักพันก็มีนะครับเอ้ยพระหลวงปู่เอี่ยมเจ๋งๆนี่หน่อย
ใช่ ของผมอะครับ3-4 แสนประมาณเป็นละอ๋อเป็นถูกๆครับก็ประมาณหลักพัน5-6
ถูกๆดิ
พัน 3-4 พัน
พระหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
คือหลักไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับไม่ใช่มาถึงเว็บต้องพระหลวงปู่เอี่ยมต้องเป็นหลักแสนหรือหลักหมื่นไปไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าหลักแสนก็เป็นเสมา100 ปีในทองคำนะครับมีแค่39 องค์ หนึ่งใน39 องค์อยู่ด้วยกับเรา
เสียมาทั้ง
เนื้อทองคำ
ออกปีไหน
ปี39รุ่น100 ปีครับ
ครับพระรุ่น100 ปีหลวงปู่เอี่ยมที่ใครถูกยัดไว้หรือใครไว้นั้นเดี๋ยวถ้าเป็นธรรมดานี่เท่าไหร่
ครับ ก็ ราคาทองคำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เนื้ออื่น
เนื้ออื่นก็ถ้าเป็นพวกเนื้อเงินก็3-4 หมื่น4-5 หมื่น
นั่นนะครับใครที่เก็บพระจังหวัดนนท์ไว้พระสร้างใหม่หลังหลวงปู่มรณภาพนะครับ
ครับ ใช่ครับปี39รุ่น 100 ปีอันนี้จะเป็นเนื้อทองคำครับมันจะมีแค่39
ปี 39
เหรียญ
มีทั้ง
ท็อป ใช่ครับ
ครับหลวงปู่กลิ่น
ปุกกิ่นก็มีครับ
มีหลวงปู่กลิ่นมีหลวง
ใช่มีรูปหล่อพวกอะไรเงี้ยครับรูปหล่อหลวงปู่กิ่น
ไปหาตาพิษเลยถ้าเจอหลวงปู่กลิ่น
ครับ <laughs> อ๋อตะพิดปิตา
<laughs> ตาพิษปิดตา รู้จักว่า
เคยได้ยินอยู่ครับ
เคยได้ยิน
ครับ
โอเคบอสทำธุรกิจพระเนี่ยเราไม่ใช่เซียนใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
มันสร้างความเชื่อถือได้ไง
ก็เราประกันแท้เขา
ประกันแท้เขา
ใช่ครับอยู่กันแบบพี่น้องแล้วก็จะรับแขกทุกหน้าอยู่แล้ว
แล้วไลฟ์สดขายพระมันพอได้ไหม
พอได้ครับโบ๊ทก็ไลฟ์มาประมาณ2-3 ปีแล้ว ก็มีครับ
เดี๋ยว ไลฟ์สดขายพระเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำให้โบ๊ทแล้วโบ๊ทมาไลฟ์ที่นี่นะ
ใช่ครับ
มันต้องทำอะไรบ้างไลฟ์สดขายพระ
ก็ไลฟ์สดขายพระก็เอาพระวางในถาดสีแดงนี่แหละครับแล้วก็เราก็ตั้งกล้องขากล้อง
แล้วเรามีเราคนเดียวทำได้ไหม
ก็เมื่อก่อนก็จะทำกับแฟนทำ2 คนครับช่วยกันบางทีก็เมื่อก่อนมีเพื่อนๆก็ช่วยกันทำ
ต้อง
แล้ว
2-3 คนนะครับเพื่อที่จดว่ามีใครได้ไม่ได้
ใช่ครับก็คือช่วยใช่ครับ มีใครปิดอะไรไปบ้างและที่สำคัญคือเราประกันแท้เขาลูกค้าจะติดเรา
ขายพระต้องประกันแท้เก๊รับซื้อคืนเก๊คืนได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือนี่คือจุดสำคัญ
สำคัญมากครับตรงนี้
ไอ้ตรงศูนย์พระเมืองทองตรงดีเจ๋งตรงไหนตรงนี้
ผมว่า
ดีกว่าที่อื่นตรงไหนข้อได้เปรียบ
น่าแบบน่าลงทุนมากครับมันเป็นทำเลที่แบบว่าเข้าถนนทางฝั่งไหนก็เจอพี่
เข้าถนนทางฝั่งไหนก็เจอเข้าทางทางด่วนก็ได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับจะลงทางด่วนมาก็เข้าวงเวียนแล้วก็มาเจอละ
ไอ้ โบ๊ทอยู่ที่ร้านนี่กี่วัน
ก็โบ๊ทอาจจะมาอังคารกับศุกร์ที่เป็นนัดใหญ่แล้วก็วันธรรมดาก็จะให้เพื่อนมาดูที่ร้านไว้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าเป็นนัดใหญ่จะมาไอ้โบ๊ทเคยไปออกแผงไหม
ใช่ครับเพราะ ก็ไปครับสนามผมไปหมด
เคยออกตัวแดงเหรอ
โต๊ะแดงบนนั่งหมดครับนั่งมาหมดแล้ว
นี่นะครับก่อนที่จะเปิดศูนย์อยู่ในห้องแอร์นี้นั่งโต๊ะแดงมาก่อน
ดิ้นมาหมดแล้วครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับนั่งขายมาแล้ว
โต๊ะแดงตัวอะไรสูง20
50 บาท
50 บาท
100อะไรเงี้ยครับนั่งมาหมดแล้ว
คือเสน่ห์ของโต๊ะแดงก็ได้พระถูก
ใช่ได้ปลาถูกเราขายได้ด้วย
เราขายได้ด้วย
ใช่ครับ
เจอนั่งโต๊ะแดงได้ของหลงเยอะไหม
นั่งขายหมดแล้ว ก็เยอะครับเคยซื้อ หลวงปู่ทวดองค์300เมื่อก่อนผมเล่นหลายหน้า ซื้อ300ขายได้100,000ขึ้นไปขายบนพันทิปเนี่ย
นะ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็คือ
จริงๆหลวงปู่ทวดพิมพ์เอง
ถ้าเล่นพระแบบคืออย่าคิดเยอะ
ใช่อย่าไปคิดเยอะครับ
คือเราเดินทุกสนาม
ใช่ครับเมื่อก่อนไปทุกสนามจริงๆครับ ครับ
ซื้อหลวงปู่ทวด300ขายแสน
พิมพ์เอ
พิมพ์เอ
ใช่ครับ 2497
ซื้อ100 300 มึง
300 ป้าเปิดมา500ผมก็บอกผมต่อ300แล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปขายเลย
รู้ป่ะเขาขายล้านหนึ่งป่ะ
น่าจะเกินไปแล้ว <laughs> ใช่ครับ ครับ
ครับถ้าใครสนใจพระเครื่องสายจังหวัดนนท์
ครับ
ก็มาได้นะครับที่ศูนย์พระเครื่องเมืองทองธานีเรื่องออฟฟิศพระเครื่องบด
ครับ ใช่มีเพจด้วย
มีเพจด้วย
เพจออฟฟิศพระเครื่องเนี่ยครับพิมพ์ขึ้นเลย
พิมพ์เข้าไปในเพจออฟฟิศพระเครื่องเลยนะครับก็จะมีแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องพระเครื่อง
ครับ ครับ
ถ้าใคร ซื้อพระสายจังหวัดนนท์ก่อนจะตัดสินใจว่าเก๊แท้
ใช่
ส่งรูปเข้าไปในเพจก่อน
เช็คได้ครับเช็คฟรีด้วยผมเช็คให้ฟรีถ้าอยากจะขายเอามาเช็คได้
เช็คเข้าไปในเพจก่อน คือถ้าซื้อแล้วเก๊เนี่ยไม่ต้องส่งมานะครับ
ครับ
<laughs> คือเซียนพระหลายคนหรือคนเช่าซื้อพระหลายคนเนี่ยมันตอนซื้อมันไม่ถาม
<laughs> ครับใช่
พอซื้อไปแล้วถามไม่มีประโยชน์นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> ตอนก่อนซื้อเนี่ยไม่ถามงุบยิบซื้อ
ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
พอซื้อเรียบร้อยแล้วมาถาม
ครับ
คือมาถามก่อนซื้อจะดีกว่า
ใช่ครับมาถามก่อน
นี่มีคนมาซื้อแล้วมาถามไหม
ใช่ครับ <laughs>
ครับก็ ให้ก็สำหรับผู้ที่จะสนใจมาที่นี่ก็พุธ
ใช่ อังคารกับศุกร์แต่ปกติก็จะให้มาทุกวันได้เลยมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนคอยดูตู้อยู่ใช่ครับ
อังคาร คอยดูตู้อยู่
ใช่ครับ
ก็สนใจพระอะไรก็เข้าไปฝากกระทู้ไว้ในเพจ
ครับ
หรือจะให้ดูพระเก๊แท้ก็ฝากไว้ในเพจนะครับ
ใช่เช็คให้ฟรีครับเช็คให้ฟรีถ้าอยากจะขายใช่ครับ
เช็ค ให้ฟรีเฮ้ยรับซื้อด้วยเหรอ
รับซื้อครับ รับซื้อเลย
รับซื้อด้วยนะครับ
ครับนายบอกว่าไม่จำกัดวงเงิน
ไม่
แต่ต้องเป็นพระแท้นะใช่ครับ
<laughs> กล้าซื้อหลวงปู่เอี่ยมองค์เวลานะ
ก็
ไอ้ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมเข้ามายัง
ตะกรุดก็เคยผ่านมืออยู่
เคยผ่านมืออยู่
ใช่ครับ แต่ผมจะชอบพวกเหรียญปิดตาก็จะมีอยู่แล้วปิดพวกปิดตรงปิดตาก็จะเป็นพวกหลวงพ่อทองสุขกับหลวงปู่กิน
<laughs> มีเยอะยังพอหาได้อยู่
ใช่ก็จะมีแต่หลวงปู่เอี่ยมก็
ไกลแล้ว
ไกลใช่ครับใช่ครับ
ไกลเกินเอื้อมแล้วหลวงปู่กินหลวงพ่อทองสุขผมมีหลายองค์
ใช่ครับแต่ถ้า
ได้มาจากตะพิ
อ๋อ
ษปิดตา <laughs> ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ